ใครที่กำลังเรียนเรื่องเคมีอินทรีย์ และใครที่กำลังสับสนในเรื่องของการอ่านชื่อ ในคลิปนี้จะมาตีแผ่ทุกอย่างในเรื่องของการอ่านชื่อ และจะทำให้เรื่องของการอ่านชื่อต่อไปนี้ จะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป ในเรื่องของการอ่านชื่อเคมีอินทรีย์นั้นนะคะ จุดสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการให้ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ต่อไป ผิดค่ะ ไม่ใช่นะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป <laughs> จะจำมาก็จำมาผิดนะจ๊ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องของการอ่านชื่อค่ะ เราจะให้ตำแหน่งนะคะ โดยการดูนะคะ ลักษณะโครงสร้างก่อนนะคะว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของเส้นเดี่ยวต่อกันมายาวๆแบบนี้ เราสามารถเริ่มนะคะ เริ่มนับคาร์บอนนะคะ จากฝั่ง A ไปฝั่ง B หรือ B ไป A ก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าตำแหน่งในที่นี้คือตำแหน่งของคาร์บอนค่ะ ตำแหน่งของคาร์บอนนะคะว่ามันจะนับตำแหน่งที่หนึ่งของ C ตัวไหนเป็นตัวแรกนะคะ นั่นคือความหมายของคำว่าตำแหน่งนะจ๊ะ และอันดับต่อไปค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของพันธะ ถ้าเกิดว่าเราเจอโครงสร้างที่เป็นลักษณะที่มีพันธะอยู่ด้วย พันธะจะต้องมีความสำคัญค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจะต้องให้ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นตำแหน่งที่แสดงพันธะค่ะนะคะ แสดงว่าแสดงพันธะก็คืออยู่ตรงไหนที่เป็นพันธะตรงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งแรกจะต้องเจอพันธะนะคะ แล้วเวลาอ่านเนี่ย เวลาอ่านชื่อของพันธะสามเนี่ยขอร้องละจ้ะนะขอร้องละจ้ะว่าเรานับ C ให้ถูกด้วย เวลาพันธะสามเนี่ยเราจะนับ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ การุณา การุณาฟังฟังนะคะ อย่านับ หนึ่ง และข้ามมา สอง แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโครงสร้างที่เป็นพันธะสามนั้นเนี่ยเราจะต้องให้มันเป็นลักษณะของเส้นตรง ในลักษณะของเส้นตรง ในลักษณะของเส้นตรงนะคะ ย้ำนะคะว่ามันจะต้องนับแบบนี้ โอเคป่ะ โอเคนะคะ ต่อนะคะ ในเรื่องของลักษณะแบบวงค่ะ ในลักษณะแบบวงเรามองก่อนนะคะว่าวงตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นวงอะไรนะคะ ไม่ใช่วงเล่าหรือว่าวง <laughs> อย่างอื่นนะคะ ไม่ใช่รำวง เอ้ย ครูจะเลิกเล่นมุกนี้แล้วนะจ๊ะ แต่ก็ยังเล่นอยู่ดีนะ อะไรแบบนี้ โอเค ต่อนะคะ ในเรื่องวงนี้นะคะ มันมีพันธะคู่อยู่ด้วย เราก็ใส่เลยค่ะ ให้ตำแหน่งนะคะ ที่หนึ่งอยู่ในพันธะคู่ เรานับไปเลยค่ะ ให้มันผ่านนะคะ ให้มันผ่านพันธะคู่ ให้ไล่ยาวขึ้นไปแบบนี้เลย บางคนอาจจะถามว่า ครูคะ ครูคะ คือแบบหนูไม่ได้อยากนับแบบนี้อ่ะ คือหนูอยากนับแบบอื่น แต่ให้พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งนั่นแหละ นี่ค่ะ แบบนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะหนูค่ะ ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดนับแบบนี้เนี่ย นักเรียนสังเกตสิคะ สังเกตสิคะว่าพันธะคู่มันผ่านไหม คือครูบอกต้องผ่านพันธะคู่ ต้องผ่านพันธะคู่ มันไม่ผ่านไม่ได้ค่ะ แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ uncorrect นะคะ uncorrect ก็คือผิดนะคะ โอเคนะคะ ไม่ได้นะคะ โอเค นะ นะ คราวนี้เวลาจะนับค่ะ เราจะนับแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ เอ่อ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าพันธะคู่เนี่ย อยู่ในตำแหน่งของวงเวียนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องให้พันธะคู่เหมือนกันค่ะ โครงสร้างถัดไปเจอพันธะคู่ เราก็ต้องให้พันธะคู่อยู่ในตำแหน่งน้อยๆ เช่นเดียวกันนะคะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ และถ้าเจอสองตัวแบบนี้นะคะ พันธะคู่ต้องมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ห้า สี่ แบบนี้เลยนะคะ เจอสามแบบนี้นะคะ กับสองแบบนี้ จะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนก็ได้นะ แต่ขออย่างเดียวค่ะว่าตัว A กับ B เนี่ยนะคะ A กับ B เนี่ยนะคะ มันผ่านพันธะคู่และพันธะสามในตำแหน่งที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดครูเริ่มจาก B ไป A ครูจะได้ C ตัวที่หนึ่ง และตัวที่สองเป็นตัวที่ผ่านพันธะคู่ ถามว่าได้ไหม ได้ และถ้าเกิดครูเอา A ไป B ตำแหน่งที่หนึ่งของครูจะได้เจอกับพันธะเดี่ยว และตำแหน่งที่สองก็จะเจอกับพันธะสาม ถามว่าได้ไหม ได้ ดังนั้นนะคะ ครูเริ่มจากพันธะสามแล้วกันนะคะ เพราะว่าพันธะสามมีความแข็งแรงนะคะ ครูก็ให้มันแข็งที่สุดค่ะ อยู่ข้างหน้าไปเลยนะคะ ดังนั้นก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จิ้งจกยัดไส้ เอ้า ไม่ใช่แล้ว เอาละค่ะ ต่อนะคะ คราวนี้มาเริ่มเรื่องกันแล้วค่ะ ในเรื่องของการอ่านชื่อ ในเรื่องของการอ่านชื่อนี้เราจะอ่านโดยการใช้ส่วนประกอบสามส่วนด้วยกัน ส่วนประกอบแรกค่ะ คือคำนำหน้า คำนำหน้าตัวนี้นะคะ เราจะเรียกในภาษาอังกฤษว่า อังกฤษว่า prefix ค่ะ prefix นะคะ prefix ตัวนี้เนี่ยมันนับโดย มันอ่านโดยดูจำนวนคาร์บอนนับจำนวนคาร์บอนทั้งหมดที่มีนะคะ นับจำนวนคาร์บอนทั้งหมดที่มี มีกี่ตัวนับแบบนั้น อย่างเช่นเม็ดนะคะ ก็คือ ซี หนึ่ง ตัว เอท prop but pen hex แล้วก็ hept นะคะ oct nona deca นะคะ อันนี้คือจำนวนคาร์บอน ต่อไป เราจะตามหลังคำนี้ด้วย suffix ค่ะ suffix ก็คือคำตามหลังหรือคำที่ใช้บอกชนิดของสารประกอบนั้นนะคะ โดยชนิดนี้นะคะ โดยชนิดนี้เนี่ยที่ครูเอามาก่อนในเรื่องแรก มันเป็นชนิดที่เป็นลักษณะของไฮโดรคาร์บอนสายหลักนะคะ ดังนั้นจึงมี สาม ตัวค่ะ คือเดี่ยว คู่นะคะ แล้วก็ สาม ค่ะ เดี่ยวเนี่ยลงท้ายด้วย ane หรือเราจะออกเสียงว่า ane ค่ะ คู่ ene ค่ะ ene yne นะคะ I นะคะ n e i n e i n e i แบบนี้ และสุดท้ายค่ะคือคำขยายค่ะ adjective adjective นะคะคำขยายค่ะ ตัวนี้จะขยายเมื่อเรามองที่ลักษณะของมัน โอ้ยเจ็บ <laughs> นะ ลักษณะของมัน คือถ้าเกิดว่าลักษณะของมันเป็นวง เราจะใช้คำว่าไซโครค่ะ เราจะใช้คำว่าไซโครนะคะ นี่เลยนะคะ ไซโครสะกดอย่างนี้เลย และเมื่อไหร่มีการซ้ำนะคะ มีการซ้ำนะคะ ไม่ใช่ summer นะคะ ถ้าเมื่อไหร่มีการซ้ำ สองครั้งใช้ di สามครั้งใช้ tri สี่ครั้งใช้ tetra นะคะ ดังนั้นอยากจะซ้ำอะไรกับใครใช้คำขยายเหล่านี้ในการตอบได้เลยนะคะ หนูรักครูซ้ำๆ หนูรักครูใดๆ โอ้ย อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะต่อค่ะ นะ เราจะไม่นอกเรื่องค่ะ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะคะ แต่ไปยาวแล้วนะจ๊ะ คราวนี้ค่ะ เวลาเราจะอ่านชื่อ อย่าลืม สาม ขั้นตอน หนึ่ง นับจำนวนคาร์บอน สอง ดูชนิดพันธะ และ สาม ดูโครงสร้าง สาม ดูโครงสร้าง สาม ดูโครงสร้างนะคะ จำไว้นะจ๊ะ มองหน้าตาครูแล้วก็อย่าลืมซ้ำๆใดๆนะคะ ใดๆนะ ซ้ำสองครั้งไปนะ เจ็ด ค่ะ ใช้คำว่า het ค่ะ และเป็นพันธะเดี่ยวลงท้าย a n e นะจ๊ะ และถ้าเกิดตัวต่อไปค่ะ มีทั้งหมดกี่ C มีทั้งหมดกี่ C นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ หก คือ hex ค่ะ พันธะสามคือ y n e นะคะ ดังนั้นตำแหน่งเราจะต้องบอกด้วยค่ะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป โอเคนะคะ ต่อนะคะ นี่คือ หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ hex หนึ่ง i นะคะ ตัวลำดับนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง เนี่ยคือตัวตำแหน่งของพันธะสามนะคะ ที่เราจะต้องเขียนด้วยนะคะ เมื่อมีพันธะนะคะ ต่อไปค่ะ มี หก นะคะ ใช้คำว่า hex ค่ะ พันธะคู่นะคะ คือ ene ตำแหน่งที่ หนึ่ง นะคะ และมันเป็นวงค่ะ ใช้คำว่าไซโครค่ะ มีคนถามว่าครูคะ ถ้าแบบนี้เราใช้ไซโครไหมคะ ใช้นะคะ ขอแค่วงปิดค่ะ เป็นวงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม กี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ขอให้มันปิดกันนะคะ ติดกัน ปิด ปิด ปิดนะคะ วงปิด นั่นแหละมันต้องใช้ไซโครนะจ๊ะเด็กๆจ๋าต่อนะคะ ห้า ซี ค่ะ ห้า ใช้คำว่า pent นะคะและพันธะคู่ใช้ ene ค่ะตำแหน่งที่สองค่ะขีดขีดด้วยตัวเลขกับตัวหนังสือเราจะต้องเว้นระยะค่ะเราจะต้องเว้นระยะเดี๋ยวมันติดโควิด <laughs> นะจ๊ะเว้นระยะโดยการใช้ขีดไม่เว้นได้ไหมไม่เว้นผิดนะจ๊ะไม่เว้นผิดนะคะผิดหลักไปเลยนะไม่ได้ค่ะต่อไปห้าตัวเช่นเดียวกันใช้คำว่าเพนค่ะและพันธะคู่ค่ะใช้ ene และพันธะคู่มีสองตัวค่ะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสามนะคะใช้คำว่าไดค่ะไดเห็นไหมคะซ้ำซ้ำนะคะมีการซ้ำก็ใช้คำว่าไดนะคะสองตัวนะคะสองพันธะนะคะไดอีนแล้วก็ใช้ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามด้วยนะคะบอกมันด้วยว่าตำแหน่งหนึ่งกับสามนะเจอพันธะคู่สองที่นะคะสองที่แต่เวลาที่เราอ่านมันช้ำใจอะค่ะครูคือแบบเวลาอ่านมันเพนหนึ่งสามอีนอย่างเงี้ยคือมันกระดาษปากนะจ๊ะเอ้ยยะ นะมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมันบอกคุณเคยมันบอกคุณเคยมันอ่านจังใดนี่เพนไดอีเนี่ยบ่ได้อ่านบ่ได้เด้อจ้ะแบบนี้มันต้องอ่านเพนตะไดอีน เออโอ้ยจักหยังดอกพี่น้องอ่านจังสี่เด้อค่ะเพนตะนะคะเติม A เข้าไปด้วยให้มันมีความคล้องจองกันคล้องจองกันนะจ๊ะนิดนึงนะแล้วก็ตัวถัดไปค่ะเจอคู่กับสามแบบนี้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเลยอย่าตกใจค่ะระลึกถึงครูนาสไว้นับจำนวนคาร์บอนไว้ก่อนนะจ๊ะคาร์บอนของเรามีหกใช้ hex ค่ะคาร์บอนของเรามีหกใช้ hex พันธะสามอ้าว Y N E พันธะคู่คือ E N E อ้าวคราวนี้มาเลยค่ะพันธะสองเอ้ยไม่ใช่พันธะสามก่อนนะคะอยู่ในตำแหน่งที่สองนะคะและพันธะสองค่ะอยู่ในตำแหน่งที่สี่ค่ะนี่ไงคะก็คือในลักษณะของการเขียนโครงสร้างที่เป็นลักษณะของเอ่อ เรากำลังพูดถึงการอ่านชื่อ <laughs> นะจ๊ะและนี่ค่ะจะจบคลิปแล้วนะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของการอ่านชื่อ พันธะนะคะว่าเวลาโครงสร้างนะคะที่มันเป็นลักษณะนี้เนี่ยการอ่านชื่อมันง่ายมากเคลียร์ทุกบททุกประเด็นนะคะแต่คราวนี้ค่ะมันจะมีการอ่านชื่อที่ลึกล้ำเข้าไปอีกค่ะในเรื่องการอ่านชื่อแบบกิ่งและการอ่านชื่อแบบหมู่ฟังก์ชันนะคะและถ้าเกิดใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนในเนื้อหาแบบนี้มันๆแบบนี้นะคะติดต่อครูนาได้เลยนะคะตอนนี้เรายังมีคอร์สอยู่นะคะคอร์สเคมีอินทรีย์ของครูนะคะสอบถามรายละเอียดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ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 บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะ <laughs> Goodbye แล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ